สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเรียนคณิตศาสตร์กันนะคะ ซึ่งหัวข้อที่จะเรียนในวันนี้เรื่องการหาควอร์ไทล์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งอยู่ในบทเรียนบทที่ 6 เรื่องสถิตินะคะ สอนโดยครูประไพช้างอินทร์ไปดูจุดประสงค์กันค่ะ จุดประสงค์ของบทเรียนนักเรียนสามารถหาตำแหน่งของควอร์ไทล์ได้นะคะ มาดูความหมายของควอร์ไทล์ค่ะ ควอร์ไทล์เป็นการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อมูลนั้นจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน เช่นครูยกตัวอย่างนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแท่งๆนี้ ซึ่งข้อมูลนี้ครูจะให้เท่ากับ สมมุติข้อมูลครูให้เต็ม100นะคะ สมมุติข้อมูลที่ครูกำหนด ครูจะให้ข้อมูลแบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ ซึ่ง 4 ส่วนนี้ส่วนละ 25 25 25 และ 25 ซึ่ง 4 ส่วนรวมกันก็จะได้เท่ากับ 100 พอดี ข้อมูลชุดหนึ่งครูจะให้เต็ม100แล้วครูแบ่งข้อมูลออกเป็นส่วนๆได้ 4 ส่วนนะคะ ซึ่งถ้ามาพิจารณาแล้วนักเรียนจะเห็นได้ว่าครูแบ่งข้อมูลอย่างเท่าๆกันเลย เพราะ 25 25 25 25 4 ส่วนใช่ไหมคะ นั้นเอา 25 บวกกัน 4 ครั้งก็เท่ากับ 100 นักเรียนจะเห็นได้ว่าค่าที่อยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ นักเรียนดูนะ ถ้าครูเป็นตรงนี้ตรงกึ่งกลางตรงนี้ ครูจะเรียกว่าควอไทล์ที่2 ควอไทล์ที่2นะคะ ค่าที่อยู่ตรงกึ่งกลาง เห็นไหมคะ ทางซ้าย 2 ทางซ้ายเนี่ย2ทางขวาก็ 2 ใช่ไหมคะแบ่งเท่าๆกัน ตรงนี้เป็นกึ่งกลาง จะเรียกว่าควอไทล์ที่2นะคะต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูส่วนนี้ ควอไทล์ที่ 1 จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เรียกว่าควอไทล์ที่ 1 ใส่ตัว Q สัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ห้อย 1 อ่านว่าควอไทล์ที่ 1 ถ้าตัว Q แล้วห้อย 2 อ่านว่าควอไทล์ที่ 2 และควอไทล์ที่ 3 จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ควอไทล์ที่ 3 นี่นะคะ ควอไทล์ก็เป็นการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะคะ แต่ต้องเรียงจากน้อยไปหามากเสียก่อนนะคะไปดูต่อค่ะ ตัวอย่างจงหาควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 ควอไทล์ที่ 3 ของข้อมูลต่อไปนี้เขาให้ข้อมูลมาค่ะ นักเรียนนับนะคะ ข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัวคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 มีทั้งหมด 13 ตัวนะคะ ข้อมูลมีทั้งหมด 13 ตัว เมื่อได้นับและรู้ว่ามีข้อมูลทั้งหมด 13 ตัว เราต้องนำข้อมูลทั้ง 13 ตัวนะคะ เราต้องนำข้อมูลทั้ง 13 ตัวนั้นมาเรียงใหม่นะคะ ให้เป็นข้อมูลจากน้อยไปหามาก เมื่อเรียงใหม่เสร็จปั๊บ เมื่อกี้เรารู้มาว่าคอทายที่ 2 ก็คือ มัธยฐานนั่นเองถูกไหมลูก คือเพราะว่าอยู่ตรงกึ่งกลางใช่ไหมคะ เพราะ 2 ส่วนซ้าย 2 ส่วนขวาและตรงกลางก็เรียกว่าคอทายที่ 2 นั้นเราจะหาคอทายที่ 2 ก่อน เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงกึ่งกลางของข้อมูลใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากเสร็จแล้ว นักเรียนข้อมูลมันมีทั้งหมด 13 ตัวถูกไหมลูก ถ้าเราจะหาค่าคอทายที่ 2 ก็เปรียบเสมือนการหามัธยฐานนั่นเองใช่ไหมคะ นั้นจากสูตรมัธยฐานของคลิปที่แล้ว นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่ามัธยฐานนั้น มีสูตรว่าอะไรคะ n บวก 1 หารด้วย 2 ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อมูลของเรามีทั้งหมด 13 ตัว ใช่ไหมคะ นั้นเราก็จะเอา 13 บวกกับ 1 แล้วหารด้วย 2 นักเรียน 13 บวก 1 ก็เป็น 14 ได้ 14 หารด้วย 2 นั้นครึ่งหนึ่งของ 14 ก็เท่ากับ 7 ถูกไหมลูก แสดงว่าตัวที่ 7 ตัวที่ 7 ตัวที่ 7 จะคือค่าของคอไทยนะคะ ตัวที่ 7 นะคะ ตัวที่ 7 ตัวเนี้ยจะเป็นค่าของคอไทยที่ 2 จะเป็นค่าของคอไทยที่ 2 เพราะเป็นค่าอยู่ตรงกึ่งกลางของข้อมูล เราก็มาดูค่ะ มาดูซิตัวไหนนะ มานับค่ะ ดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 ตัวที่ 6 นั้นตัวที่ 7 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะลูก นี่ตัวที่ 7 นั้นตัวที่ 7 คือเลข 11 แสดงว่าเพราะฉะนั้นคอทายที่ 2 คือ หรือมีค่าเท่ากับอะไรคะลูก 11 นั่นเองนะคะ นี่เราได้แล้วคอทายที่ 2 ต่อไปเราจะไปหาคอทายที่ 1 นะคะ คอทายที่ 1 นั้นเราจะต่อเนื่องเด็กๆดูมือครูนะดูครูจะเอาข้อมูลตรงนี้ยกไปลูก นี่ ตัวที่น้อยกว่าคอทายที่ 2 มีเลขกี่ตัวลูก 6 ตัวใช่ไหมคะครูจะยกส่วนนี้ออกไปไปหาคอทายที่ 1อ้าวยกไปลูก มีเลขอะไรบ้างจำมานะคะอ้าวมาทางนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราได้ตรงนี้มันคือคอทายที่ 2 ใช่ไหมลูกตรงนี้คือคอทายที่ 2 เพราะฉะนั้นเลขฝั่งนี้ที่เหลืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเหลือเลขอะไรบ้างล่ะ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัว นั้นเราจะหาค่ากึ่งกลางของเขา นะคะ นั้นจะได้ออกมาเป็นควอไทล์ที่ 1ทำไมล่ะเอาก็เพราะว่าอย่างนี้ลูก ข้อมูลแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันใช่ไหม ตรงนี้กึ่งกลางควอไทล์ที่ 2เอาไปละใช่ไหมคะ นั้นข้อมูลตรงนี้แบ่งกันเป็นครึ่งหนึ่ง แสดงว่าตรงนี้คือควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 1 ก็แบ่งข้อมูล ช่วงหน้าตรงนี้ครึ่งหนึ่งถูกไหมลูกเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ย นั้นครูก็จะหา กึ่งกลางของข้อมูลชุดนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นควอไทล์ที่ 1 ถูกไหมลูก นั้นนักเรียนดูมีข้อมูลกี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 6 จากค่าของมัธยฐาน เราจะหาตำแหน่งของตัวคือที่กึ่งกลาง ก็คือเอาอะไรลูก เราก็ได้ออกมาเป็น n บวก 1 หารด้วย 2 นั้นครูมีข้อมูล 6 ตัวใช่ไหมลูก ครูก็เอา 6 บวกกับ 1 แล้วหารด้วย 2 6 บวก 1 เท่ากับ 7 ถูกไหมคะ 7 หารด้วย 2 ได้เท่าไหร่ลูก 3.5 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น 3.5 น่ะมันคือตำแหน่งที่อยู่ระหว่างตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 ถูกไหมลูกเนี่ยตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 นั้นเราต้องเอาตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 นะลูกมาบวกกัน เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนว่าเพราะฉะนั้น ควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ ตัวที่ 3 คือเลข 5 ถูกไหมลูก ตัวที่ 4 ก็คือเลข 5 บวกกับ 5 5 บวก 5 ได้เท่าไหร่แล้วหารด้วย 2 5 บวก 5 เป็น 10 หารด้วย 2 เท่ากับ 5 นั้นควอไทล์ที่ 1 จะมีค่าเท่ากับ 5ได้ควอไทล์ที่ 1 แล้วเท่ากับ 5 เมื่อกี้ควอไทล์ที่ 2 ได้ 11 นะคะ ต่อไปเราจะไปหาควอไทล์ที่ 3 กันค่ะ เมื่อกี้จำได้ไหมควอไทล์ที่ 2 อยู่ตรงนี้ นี่คือควอไทล์ที่ 2 แล้วไปดูข้อมูลที่มากกว่า ควอไทล์ที่ 2 นักเรียนนับค่ะ ควอไทล์ที่ 2 นั้นมีจำนวนที่มีมากกว่าควอไทล์ที่ 2 มีทั้งหมดกี่ตัว 6 ตัวใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น 6 ตัว เอา 6 บวก 1 ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 7 7 หารด้วย 2 ได้ 3.5 แสดงว่าอยู่ระหว่าง 3.5 นะคะลูก มันอยู่ระหว่างตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ ตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่ 4 ถูกไหมลูก เนี่ยกึ่งกลางเนี่ยเห็นไหมคะ มันคือ 3.5 นั้นตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่ 4 อยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ เนี่ยค่ะ ตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่ 4 เพราะฉะนั้น ครูจึงได้มาเป็น เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่เท่าไหร่ลูก ควอไทล์ที่ 3 มีค่าเท่ากับขอสีเหลืองหน่อยสิ อะไรคะเด็กๆ เอา 20 ลูก เอาตำแหน่งตัวที่3ลูกมาบวกกับตำแหน่งตัวที่ 4 คือ 22 ได้เท่าไหร่แล้วนักเรียนเอาไปหารด้วย 2 นั้น 20 บวก 22 ก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูก 42 42 เอา 2 ไปหารได้เท่าไหร่คะ ได้ 21 เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่ 3 ได้ 21 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วนักเรียนทำแบบหัดหนึ่งข้อนะคะ สวัสดีค่ะ ครูประไพค่ะ